สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับนะ หลังจากที่เราเจอพายุนะครับนะ ถล่มมานะครับ 2 วัน 2 คืนนะครับนะ ก็มาดูหลังจากที่ศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับนะ ถูกพายุถล่มนะครับเมื่อคืนนะครับนะ ซึ่งน้ำท่านั้นอุดมสมบูรณ์อย่างมากนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับรู้สึกว่าฝนจะมาเร็วนะครับนะ ฝนจะมาเร็วนะครับนะ ก็เลยทำให้ความเสียหายนะครับที่ศูนย์ของเรานั้นมีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับนะ หลังจากที่เราเจอฝนฟ้าคะนองมานะครับนะ 2 วัน 2 คืนเลยนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับนะ อายุได้ 1 เดือนแล้วนะครับ อายุได้ 1 เดือนแล้วนะครับ ก็เป็นตัวนี้จะเป็นสีม่วงสิรินธรเบอร์ 1 นะครับนะ ก็เริ่มนะครับนะ หลังจาก 30 วันนะครับนะ ก็เริ่มให้ออกดอกแล้วนะครับนะ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่นะครับนะ อีกประมาณ 10 กว่าวันนะครับนะ อีกประมาณ 10 วัน ประมาณ 15 ถึง 20 วันนี่นะครับนะ เราก็จะได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับนะ ดูบรรยากาศรอบๆ นะครับนะ ที่หลังจากที่เราเจอพายุนะครับ อันนี้ก็กล้วยหอมทองนะครับนะ นี่ก็ยังไม่ได้รับความเสียหายนะครับนะ ก็แค่ต้นโอนเอ็นไปนะครับนะ ก็ต้นไม้ดอกไม้นะครับนะ ก็หลังจากเจอลมมาด้วยนะครับนะ ลมก็ทำให้ดินนะครับนะ ทำให้ดินแฉะนะครับนะ ดินแฉะก็ต้นไม้หลายต้นนะครับนะ ก็ล้มไม่เป็นท่าเลยนะครับนะ ล้มเป็นระเนระนาดไม่เป็นท่าเลย นี่นะครับนะ ดอกไม้ของเรานะครับนะ ก็คือนะครับ พอเจอฝนอย่างหนักๆ นะครับนะ เข้าไปก็ทำให้นะ ต้นไม้นะครับ ที่กำลังสวยงามก็ล้มนะครับ สำหรับพริกของเรานะครับนะ ก็เราก็จะมีการมัดไว้นะครับนะ ใช้ไม้ค้ำตรงกลางนะครับ แล้วก็มัดไว้ ถ้าไม่งั้นก็คงจะไปหมดเหมือนกันนะครับนะ คงจะกิ่งหักหมดเหมือนกันนะครับ แต่เราก็ใช้ไม้นะครับนะ ไม้ค้ำไว้ตรงกลางนะครับนะ นี่นะครับนะ เราจะเอาไม้ค้ำไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ผูกกับเชือกนะครับนะ เชือกฟางนะครับ เชือกฟางข้างล่างนะครับ แดงๆ นะ เพื่อที่จะไม่ให้กิ่งเขาหักนะครับนะ เวลาเขาเจอลมเจออะไรนะครับนะ สำหรับดอกไม้ก็เราไม่ได้ค้ำไว้ นะครับนะไม่ได้ค้ำไว้ก็ดูเลยนะครับนี่ นะครับนะความชื้นของดินนะครับนะก็ทำให้ต้น ที่สวยงามนั้นล้ม ไปหมดนะครับนะอันนี้ก็มาดู <coughs> โอ้โหนะครับ อันนี้ก็คือบวบเหลี่ยม นะครับ เป็นบวบพระราชทานเหมือนกันนะครับโอ้ยไม่ได้ดู2 วันนะครับนะไม่ได้ดู2 วัน นี่นะครับนะ โอ้ ตัวนี้น่าจะ แก่แล้วนะครับนะน่าจะแก่แล้วน่าจะ ใช้การไม่ได้แล้ว แต่เราก็จะเก็บไว้เป็น เมล็ดพันธุ์ต่อไปนะครับนะเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไป นะก็มีหลายลูกนะครับนี่นะครับนะพื้นที่เล็กๆนะครับนะก็ทำให้เราสามารถที่จะ นี่เนี่ยเลยนะครับ กำลัง ออกดอกเยอะแยะเลยนะครับ นี่ อันนี้บวบเหลี่ยมครับเป็นบวบพระราชทานเหมือนกัน นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ได้นะครับ นะนี่เราก็ จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับนะแจกจ่าย นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ อยากจะเอาไปปลูก นะครับ เป็น อาหารของตัวเองนะครับ นะอันนี้ก็อยากที่ปริมาณน้ำฝน เข้ามานะครับนะปริมาณน้ำฝนเข้ามาอันนี้ ตรง นาของเรานะครับ พื้นที่ที่เป็นนาพื้นที่ที่ เลี้ยงฐานเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับนะเราก็จะมี ระบบท่อน้ำล้นนะครับนะระบบท่อน้ำล้นเพื่อ ไม่ให้น้ำมันท่วมนะครับนะไม่ให้น้ำท่วมสระท่วมบ่อนะครับ นี่คือตัวนี้เลยนะครับ นะเราก็จะ เปิดท่อน้ำ ล้นออกนะครับนะเพื่อที่จะเวลาฝนตกมาเราก็จะระบาย นะครับนะระบายน้ำฝนออกไปนะครับนะเพื่อไม่ให้ พื้นที่ของเราท่วมนั่นเองนะครับนะนี่คือ หลักการบริหารจัดการนะครับ อย่างที่ทางศูนย์เคย แนะนำเกษตรกรที่มาศึกษาดูงานนะครับ ว่าการขุดบ่อขุดอะไรนั้น นะครับ เราจะต้องทำท่อไว้ สองท่อนะครับนะมีท่อบนท่อล่างนะครับ ท่อบนก็คือเป็นท่อ น้ำล้นนั่นเองนะครับนะเพื่อเวลา ระดับน้ำเข้ามานะครับนะที่จะล้นบ่อของเราเราก็จะ ปล่อยลงไปนะครับนะแล้วก็อีกท่อล่างนะครับ ก็จะเป็น ท่อก้นบ่อนะครับนะเพื่อเวลาที่เราจะ เอาน้ำออกนะครับนะเอาน้ำออกก็เราก็สามารถที่จะ เปิดท่อน้ำออกนะระบายน้ำออกไปได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ เครื่องสูบน้ำนะครับนะก็เป็นการประหยัดต้นทุนอีกนะครับนะนี่คือระบบน้ำนะครับ นะระบบท่อน้ำล้นนะครับนะจาก ตรงพื้นที่นาข้างบนนะครับนะก็จะลงมาสู่ ข้างล่างนะครับ นะจะลงมาสู่บ่อด้านล่างนี้นะครับนะ ส่วนบ่อด้านล่างนี้นะครับนะเราก็จะมีท่อน้ำล้นเหมือนกัน นะครับนะแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับนะมันล้น นะครับนะทางศูนย์ของเราไม่ได้เปิดนะครับ ก็ จะมี ลักษณะอย่างนี้นะครับนะก็คือให้มันล้นลงมานะก็จะมีท่อระบาย นะครับนะมีท่อระบายอยู่ตรงนี้นะครับนะเพื่อที่จะ เป็นการระบายให้น้ำออกไปนะครับนะให้ ตรงพื้นที่ตรงนี้ก็ ทางศูนย์ของเราจะให้เป็ดนะครับนะได้ มา เล่นนะครับมาเล่นน้ำนะครับ นะนี่ก็ มาดูปริมาณน้ำนะบ่อด้านล่างนะอันนี้เกือบเต็มนะครับ นะเกือบเต็มเรา ตัวนี้เราไม่ได้ระบาย <coughs> นะครับ นะเรายังไม่ได้ระบายลงข้างล่างนะครับ นะยังไม่ได้ระบายลงข้างล่าง ก็จะเป็นบ่อล่างสุดนะครับนะ ก็ นะยังไม่ได้เปิดระบายออกไปนะครับ แต่ทีนี้มาดู นะครับ น้ำธรรมชาติของเราเลยนะครับนะ มาแล้วนะครับน้ำนะครับล้นมาแล้ว นะครับนะเสียงน้ำนี่นะครับ มีปลากระโดด โลดเต้นดูนะครับนะนี่ นะครับนะน้ำล้น ฝายน้ำล้นของเรานะครับนะหลังจาก ฝนมา2 วันนะครับนะก็ ทำให้ได้ยินเสียงน้ำนะครับนะที่ล้นออกมานะนี่ก็เป็น ระบบ นะที่เราทำไว้นะครับ นี่นะครับจะเห็นเลยนะครับนะนี่ความอุดมสมบูรณ์ นะท่านดูเลยนะครับ นะคอยดูความอุดมสมบูรณ์ของพื้นน้ำของเรานะครับนะเดี๋ยวก็จะมี ปลาธรรมชาตินะครับนี่นะครับกระโดดย่องย่องย่องขึ้นมานะครับนะซึ่งเป็นบรรยากาศที่ หาดูได้ยากนะครับหาดูได้ยากมากเลยนะ นี่นะครับ นะ สวยงามมากครับ ปลาเขาก็จะ กระโดดขึ้นมาเพื่อที่จะไปวางไข่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ <laughs> นะครับนะหลายท่านนะครับนะอิจฉานะครับกับ <coughs> บรรยากาศแบบนี้นะครับ นะซึ่ง หลายพื้นที่นั้นนะครับนะก็ไม่ค่อยจะ มีไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะครับนะณทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ของเรา ก็ยังถือว่าเป็นพื้นที่ที่ อุดมสมบูรณ์นะครับนะ ก็ยังมีปลานะครับนะ ที่สามารถจะกระโดดขึ้นเพื่อที่จะวางไข่นะครับนะ คล้ายๆ กับบรรยากาศแถวยุโรปเลยนะครับ ดูนะครับ โอ้โห นะครับ ก็ขึ้นมานะครับนะ นี่เลยนะครับนะ ก็ถือว่า <coughs> อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับนะ อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะ ก็นี่เลยบรรยากาศรอบๆ ของเรานะครับนะ อยากให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับนะ ได้ดูการบริหารจัดการน้ำของเรานะครับ แต่ว่าข้างล่างของเรานั้นเรายังไม่ระบายออกนะครับนะ ถือว่า <coughs> ฝนอาจจะทิ้งช่วงนะครับ อาจจะทิ้งช่วง เราก็เลยยังไม่ปล่อยน้ำออกนะครับนะ ก็ยังถือว่ายังไม่ล้นนั่นเองนะครับนะ ยังไม่ล้นออกมานะครับนะ ก็จะเป็นท่อตัวนี้นะครับ นี่นะครับนะ ท่อระบายของเรานะครับ แต่เรายังไม่เปิดนะครับนะ เรายังไม่เปิด ก็ถือว่ายังไม่ล้นเท่าไหร่นะครับนะ ยังไม่ล้นเท่าไหร่นะ ก็ยังเก็บไว้ให้นะ เป็ดนะ ได้ไว้เล่นน้ำนะครับ แล้วก็เป็นการให้ทางต้นไม้นะครับนะ ได้ดูดนะใช้นะครับนะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าฝนเนี่ยจะมาอีกไหมนะครับนะ หรือจะทิ้งช่วงไว้นะครับนะ หรือจะทิ้งช่วงไว้นั่นเองนะครับ มาทางนี้ก็ <coughs> บริเวณตรงนี้นี่ เราจะนะครับ บริเวณทางนี้เราจะขุดใหม่นะครับนะ จะขุดใหม่ก็แสดงว่าตอนนี้นะครับนะ น้ำนะไม่ระบายออกนะครับนะ น้ำไม่ระบายออกเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับนะ เพราะว่าตรงนี้ครับ นี่นะครับ พื้นที่ข้างบนนะครับนะ น้ำเอ่อล้นเข้ามานะครับนะ ก็เลยทำให้ทางข้างล่างนะครับนะ ไม่สามารถที่จะระบายออกไปได้นะครับ ก็คือระดับน้ำจะอยู่เท่ากันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือระดับน้ำที่คลองส่งน้ำนะครับนะ กับระดับน้ำทางนี้อยู่เสมอกันนะครับ อยู่เสมอกัน น้ำก็เลยเอ่อล้นเข้ามาข้างในนะครับนะ เอ่อล้นเข้ามาข้างใน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลักษณะอย่างนี้นะครับนะ เราก็จะมีการปิดท่อนะครับนะ ปิดท่อที่อยู่ฝั่งตรงนี้นะครับนะ ฝั่งที่จะล้นเข้ามานะครับ หรือ นะครับ ถ้าน้ำสูงกว่านี้นะครับนะถ้าเราต้องการใช้น้ำนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิด ท่อน้ำเข้ามาได้นะครับนะโดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงอะไรใดๆ นะครับนี่นะครับก็คือ หัวใจหลักของการทำเกษตรนะครับนะก็คือว่าให้ ทาง ท่านผู้ชมนะครับนะบริหารจัดการน้ำให้ได้นะครับนะเมื่อเราบริหารจัดการน้ำได้นี่นะครับ นะก็คือสวน ทางสวนของเราก็จะ ไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย มากนะครับนะมากนะครับนะเพราะนั้นก็คือให้เราดู ปริมาณน้ำนะครับ ทั้ง หน้าฝนแล้วก็หน้าแล้งนะครับนะให้ดูให้ดี นะครับนะศึกษาดูสัก หนึ่งฤดูกาลก่อนนะครับนะศึกษาหนึ่งฤดูกาลก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อย ลงมือแล้วค่อยแก้ไขทำนะครับนะนี่ก็คือ สภาพน้ำนะครับนะที่ปริมาณน้ำฝนออกมานะครับ2 วัน 2 คืนนี่นะครับนะก็ ดูพื้นที่นาข้างๆนะครับนะก็จะ เต็มไปด้วย นะครับนะน้ำเลยนะครับ นะแล้วก็ท่านสังเกตดูนะครับนะกรณีที่ เกษตรเชิงเดี่ยวนะครับนะนี่มันสำปะหลัง นะครับนะถ้าเจอน้ำแช่อยู่อย่างนี้นะครับ นะก็ ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ เน่าแน่นอนนะครับ เน่าแน่นอนนะ นี่ก็คือ เขาเรียกว่าการวางแผนนะครับนะหนึ่งก็ต้องทุกคนก็คือต้องมีองค์ความรู้ นะครับนะถ้าไม่มีองค์ความรู้ นะความเสียหายก็จะเกิดมาซ้ำๆนะครับนะการทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับนะเพราะว่าท่านไม่คิดที่จะศึกษา ท่านจะไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง นะครับนะ การลงมือทำเท่านั้นนะครับนะถึงจะรู้ปัญหา นะครับนะองค์ความรู้ เรียนรู้เพิ่มเติมเท่านั้นนะครับนะถึงจะ ทำให้ พวกเรานั้น สามารถที่จะอยู่รอดได้นะครับนะอันนี้ก็ ฝากท่านผู้ชมนิดนึงนะครับนะในเรื่องของการทำเกษตร นะครับนะก็อย่าเพิ่งไปหวังคิดถึงตลาด นะครับนะให้ ทุกคนนั้นนะครับทำขึ้นมาก่อนทำให้มันได้ก่อนนะครับนะเพราะว่า เกษตรนั้นไม่มีสูตรตายตัวนะครับนะทำมา ครั้งเดียวแล้วได้ผลเลยเนี่ยนะครับนะเป็นไปไม่ได้นะครับนะต้อง นะปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับนะเราต้อง แก้ปัญหาโดยตนเองนะครับนะเราต้องศึกษาด้วยตนเอง นะต้องเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับนะเรียนรู้ด้วยการลงมือทำ นะครับนะนี่คือ <coughs> หัวใจหลักของเกษตรนะครับนะนี่ก็ดู <coughs> อีกความเสียหายหนึ่งของเรานะครับนะก็คือนี่นะครับ นะต้นพยุงนะครับ ตอนนี้ไม้พยุงพยุงไม่อยู่แล้ว นะครับนะเนื่องจาก ต้นมีความสวยงามมากนะครับ ก็เลยทำให้ เมื่อเจอลมเข้ามานะครับ นะเมื่อเจอลมเข้ามาก็เกิดลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ นะนี่นะครับก็ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขต่อไปนะครับ นะเกือบทุกต้นเลยนะครับนะเพราะว่า ลมมาจากทางทิศตะวันออกนะครับนะลมเมื่อ พายุเมื่อที่ผ่านมานะครับนะก็เลยทำให้ ไม้พยุงของเรานั้นเอ็นไปทางทิศตะวันตกหมดเลย นะครับนะก็เราก็จะทำการแก้ไขต่อไป นะนี่ก็คือ หลังจากที่เรา เจอพายุถล่มมานะครับนะก็ ยังรับมือไหวนะครับนะยังรับมือไหว นะก็คือ สำคัญเลยก็คือการบริหารจัดการน้ำนั่นเอง นะครับนะของเราก็ มีท่อระบายท่อน้ำล้น นะครับเพื่อไม่ให้ บ่อแต่ละบ่อนั้น นะครับปริมาณน้ำมากเกินไปนั่นเองนะครับ นี่ นะครับนี่ถั่วฝักยาวนะครับนะเริ่มออกผลผลิตแล้วนะครับ นะเริ่มออกผลผลิต นะครับเราก็เจอปัญหาอยู่ นั่นก็คือ เจอหนูนะครับนะหนูมาแทะ กินเหมือนกันนะครับนะก็ ยังหาตัวไม่เจอนะครับยังหาตัวไม่เจอ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็น คลิปที่พาท่านผู้ชมมาดูนะครับนะหลังจากที่ ฝนพายุถล่มมานะครับนะก็ฝาก ท่านผู้ชมนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับนะเพื่อที่ทางศูนย์เรียนรู้ของเรานั้นจะ ได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับนะให้ท่านผู้ชมนั้นได้ รับชมต่อไปนะครับสวัสดีครับ มาดูความอุดมสมบูรณ์ของฝูงปลานะครับนะจะเป็นปลาธรรมชาติ นะครับ ในปลาก็จะเป็นการ เกี่ยวผาราศีกันนะครับนะ นี่เลยนะครับนะความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ นะครับ นะ นี่นะครับ นะ อันนี้น่าจะเป็นปลา ตะเพียน หางแดงนะครับนะตะเพียนหางแดง